พร้อมครับ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราแอบหลงรัก The Series ครับผม
เย้
แนะนำตัวดีกว่ารู้จักพี่บิลลี่แล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับผมบิลลี่พัชนนท์นะครับรับบทเป็นพี่เหนือครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเซ้งวิชัยนะครับผมรับบทเป็นโต๊ะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเซนสุวพงศ์นะครับผมรับบทเป็นพี่เทพนะครับเป็น co-producer ครับ
สวัสดีค่ะฟรีนค่ะสโรชาจันกิมค่ะค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเบ็คกี้อาร์มสตรองนะคะ รับบทเป็นฝนค่ะ
อ่านะครับผม
โอเคค่ะวันนี้มาเข้ากองวันที่สองเป็นยังไงบ้างคะวันที่ถ่ายยากหรืออะไรยังไงบ้าง
เอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อนคู่นี้
ตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นเพราะว่าเราห่างหายจากการถ่ายทำไปประมาณกี่เดือนนะ
สอง
สองสองเดือน
เกือบสามเลยนะ
ใช่ใช่ก็แบบว่าได้กลับมาแต่ว่าช่วงที่เราหายไปพวกเราก็ได้ทำการบ้านมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ในการที่แบบจะเตรียมความพร้อมสิ่งอะไรที่เราผิดพลาดไปเราก็จะทำให้มันดีขึ้น
ใช่เช่นปุ๊บกินปกติกินเค้กก้อนเดียวกินเค้กสองก้อน
จัดไปห้าเลยฮะ
โอเค
พี่ชีวินร้องไห้แล้วนะ
โอเคชุดใส่ไม่เข้านะ
แล้วคุณอะไรคุณอะไร
ครับผม
ของ
ผมนะฮะหลังจากที่ได้กลับมาก็รู้สึกว่าดีใจฮะได้กลับมาเจอพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยเพราะว่าเราได้หายกันไปแบบว่าสักพักเลยแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันเลยฮะแล้วพอได้กลับมารู้สึกว่าความรู้สึกหรือบรรยากาศเก่าๆที่ตอนนู้นเราเคยได้มาก็แบบว่าในห้องเวิร์กช็อปที่เรากลับมาเจอกันที่นี่มันทำให้แบบว่าได้รู้สึกว่าแบบโหมันดีแล้วมันก็แบบดีมากเลยคือทุกคนช่วยกันกันช่วยกันแนะนำ
คิดถึง
ช่วยกันบอก
คิดถึงทุกคนคิดถึง
feel คิดถึง
แล้วในคอนเสิร์ตช่วยกันกินครับครับวันนี้แบบของอร่อยเรามีของอร่อยเยอะอาหารกองเราอร่อยครับ
กองที่นี่อร่อย
เราเลี้ยงดีครับ
คาเฟ่ก็อร่อยมาก
คิดคิดถึงอาหารกองนี้มากครับ
จริงจริงครับผมอ่ะคุณว่าคุณว่า
คนนี้
สาวสาวเป็นไงบ้าง
อ๋อ ตื่นเต้นอยู่แล้วก็มาเจอบรรยากาศเก่าๆที่เราหายไปก็ก็ที่หายไปก็จะมีการแบบว่าทวนบทแล้วก็เรากลับไปเวิร์กช็อปกันอีกรอบรื้อฟื้นเอ่อเกี่ยวกับการแสดงค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันก็ทุกคนเหมือนเดิมเนาะ
ทุกคนเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ราบรื่นในการถ่ายค่ะ
ใช่ครับ
เบกกี้คะ
ส่วนหนูก็ความรู้สึกที่ได้ก็วันนี้ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคนได้กลับมาสู่บรรยากาศแล้วก็จากที่กลับไปเรียนเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ก็กลับมาได้เข้า character หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานาน
เพราะว่าหายจาก character ไป
สักพัก
ใช่
พักเลยค่ะ
ก็ต้องเหมือน
แต่สนุกมากๆเลยค่ะ
ผมว่าเขาสนุก
เพราะช่วงช่วงก่อนที่ปิดโควิดพวกเราถ่ายกันแบบถี่เลยเนาะ
เพราะว่าเหมือนว่าซึมซึมซับเอ่อ character ไปแล้ว
เซนงง
ไปหาใครดี
ไปไหนไปไหน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
โอเคฮะ
เหมือนตอนที่ถ่ายรอบแรกอ่ะเราซึมซับ character ไปแล้วใช่ไหมคะแล้วพอทีนี้เออเราห่าง character ไปก็อ่ะหาไม่เจอแล้ว character เรา
เราเรามาทวนกันใหม่มาทบทวนกันใหม่มาทวนกันใหม่
ก็มามาทวนกันแล้วตอนนี้ก็รู้สึกลงล็อกเนาะกลับมาแล้วใช่ค่ะ
ครับ
บอสเซนดุไหมคะในกอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบกกี้เบกกี้
เดี๋ยว
เบกกี้
เออทุกคนมองว่าอะไรเบกกี้ลูกไม่ดูอะไรอยู่ลูก
ไม่ดู
พี่เซนไม่เคยดุเลย
โอเคโอเค
แต่ว่า
ไม่เคยดุ
พี่เซนเขาคอยแนะนำเพราะว่าพี่เซนเขาเป็นผู้อาวุโสของพวกเรา ไม่ใช่อายุนะฮะไม่ใช่อายุ
ประสบการณ์
พี่บิลลี่ถ้าพี่บิลลี่พูดอายุอ่ะ
เลือกตัวเองทำไมเลือกตัวเองทำไม
แต่ถ้าบอสเซนไม่อยู่ตรงนี้จะตอบว่าดุไหม
อ่าหันมาทางนี้เลยใช่ไหมไม่ดุครับไม่ดุจริง
เมื่อวันก่อนมีเล่นซีนหนึ่งเล่นด้วยกันเขาบอกผู้กำกับบอกว่าบิลลี่บิลลี่ชี้หน้าเซนเลยนะแบบเหมือนจะด่าเซนอ่ะพี่บิลลี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไป
เดี๋ยวผมโดนหักเงินเดือนไงไม่ได้หรอกแซวแซวแซวครับผมแซวแซวไอ้คือบอสบอสของเราคือไม่ดุเลยเพราะแต่ว่าแต่ว่าคือบอสของเราจะมีจะมีในมุมการทำงานเนาะเราจะได้เห็นใน charac ไม่ใช่ดิเป็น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 รูปแบบในการทำงานของเขาเขาจะมีความแบบเข้มงวด
จริงจัง
strict อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเพื่อให้พวกเราออกมาดีแหละใช่
ใช่ครับเข้มงวดครับงวดนี้น่าจะออกเลข
เอ
เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
จริงจังกันมากใช่ไหมตอนนี้จริงจัง
จริงจังครับ
จากที่เห็นสัมภาษณ์ก็จริงจัง
คือเวลาเล่นอ่ะ ไม่รู้แต่เวลากินอ่ะจริงจังครับ
ใช่ครับ
เหมือนพูดถึงอะไรกิน
ตามบอสตามบอสอย่างเดียวเลยครับ
เธอหิวหรือเปล่า
เอออาจจะหิวนะโอเค
ครับ
เราคู่กันใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะได้กลับมาได้มาคู่กันในเรื่องนี้
การแสดงคู่กัน
ต้องต้องบอกว่าคือเราก็เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าเราเคยเคยไป cast ซีรีส์เรื่องนึงแล้วก็เราได้เข้าไปเล่นซีนด้วยกัน
ลองบทด้วยกัน
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ได้ได้มาเจอกันซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าตอนที่มาเจอครั้งแรกผมตกใจมาก เพราะว่าเหมือนว่าเอ้ยเราได้กลับมาเจอกับคนที่เราเคยเข้าห้อง cast ด้วยกันเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันเป็นเวลาเวลาที่ดีอะไรหรือเปล่ากันหรือเปล่าที่แบบว่าที่ที่ได้เจอกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับของผมก็รู้สึกว่าตั้งแต่เจอพี่เขานะฮะรู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยมีความเป็นผู้นำและดูอบอุ่น แล้วพอเราได้ใช้เวลาอยู่กับพี่เขามาแบบว่าเวิร์กช็อปกันเนาะต้องมีการลงบทลองเข้า character เรารู้สึกว่าความรู้สึกแรกที่เรารู้สึกกับพี่เขาอะฮะมันคือความรู้สึกที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยฮะก็ยังรู้สึกทุกวันนี้ว่าพี่เขาคอยเป็นผู้นำคอยบอกเราหรือว่าคอยช่วยเหลือเราตลอดเรายังรู้สึกว่าดีใจฮะที่ได้มาร่วมงานกับพี่บิลลี่
ไปเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะด้วย
เอาจริงๆนะ
เนาะพูดอย่างเงี้ยเนาะดีเนาะ
ผมว่าเปลี่ยนบ้างแหละแรกๆอ่ะเห็นไม่แกล้งพี่เขาเลยหลังๆแกล้งพี่เขายับเลย
เริ่มสนิทกันก็แกล้งยับเลยฮะ
ผมเริ่มไม่ทันน้องแล้วช่วงนี้ใช่ครับ
อ่ะคู่นี้คู่นี้ครับ
คู่นี้เหรอ ในเรื่องก็เล่นเป็นเพื่อนกันค่ะ แต่ว่าก็จะมีเอ่อความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อย <laughs> กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อยนะคะ ก็ครั้งแรกที่เจอก็ตื่นเต้น แต่ว่าตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ใช่สนิทกันไปแล้วแบบ
โอเค
คุยกันได้ทุกเรื่องเนาะเป็น partner ที่ดีต่อกันมากๆค่ะตอนนี้
ทำไมตอนแรกเจอน้องเขาตื่นเต้นนะครับ
ก็น้องเขาสวย
โอ้ย
อ่า
โอ้ย
เขาน่ารักใช่
เขาน่ารัก
แบบว่าจะจะคุยยังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่า
เบกกี้เบกกี้
โอเคเบกกี้ครับ
ส่วนเบกกี้ก็เบกกี้เขินค่ะ แล้วก็
เขินจัง
เขินแล้ว
ตอนนี้ก็เขิน
ตอนนี้ก็เขิน
นี่ก็เขินครับ
โอเค ก็ตอนนี้ก็รู้สึกสนิทมากๆค่ะแบบคุยได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็ชอบชวนไปนู่นไปนี่
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้เริ่มแบบไปนู่นกันไหมพี่ฟรีนไปถ่ายรูปให้น้องหน่อยอย่างเงี้ย
โอเค
ใช่เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วในเรื่องเป็นยังไงคะเล่นเล่นด้วยกัน
เล่นเป็นเพื่อนสนิท
ใช่โอ้สนิทสนิทแบบ
สนิทที่
ไม่พูดดีกว่า
เฮ้ย
อ่า
สายตามี something นะ
โอเค
สายตามี something
คือคือผมเชื่อว่าตอนนี้จริงๆแล้วเบกกี้อ่ะอยากจะพูดนะ แต่ว่าแบบภาษาอังกฤษเต็มหัวเลยพี่
ภาษาไทยไม่ออกค่ะ
ผมยังคิดภาษาไทยไม่ออก สามารถถามเป็นภาษาอังกฤษได้นะฮะ
ใช่ครับ
น้องจะคล่องมากถ้าถ้าตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ ใช่
แต่ทางเราไม่สะดวกค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เซนแปล
ในมุมมองของ
ครับ
มอสเซ้นนะคะเคมีของสองคู่นี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากครับ จริงๆแบบว่าตรงกับ cast เลย ที่เราแบบว่าเราเราวาง character เอาไว้ครับ จริงๆก็แบบว่าตอนที่แบบว่าได้ทั้ง สี่ คนเนี่ยมาลงใน character ต่างๆ เราเรา cast มาเราดูเออเราแบบเราเห็นมิติเราเห็นมุมมองหรือว่าเราเห็นการว่าเอ้ยถ้ามาคู่กันแล้วเกิด moment นี้ เกิดเรื่องราวนี้ เกิดการแอบรักแบบนี้ หรือเกิดการกระทำนี้มันจะทำให้มีความกลมกล่อม หรือทำให้เรารู้สึกรักกับตัวละครที่เขานำเสนอกันไปด้วยกันครับ ครับใช่ครับตอนนี้อีกคู่หนึ่งติดอยู่นะครับ จริง ๆ เราจะมีกันเยอะกว่านี้นะครับ
เยอะกว่านี้
แต่แต่แต่อีกคู่หนึ่งนี่คือแบบว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ติดถ่าย
นะครับผมจริงๆคู่อีกคู่หนึ่งก็น่ารักครับ คือจริง ๆ ตัวละครสุดท้ายเลยนะ ที่เราแบบหากันเนี่ยก็คือคุณเฮง
อืม
ใช่เพราะว่าโจทย์คือเราได้พี่บิลลี่ก่อน แต่คุณเฮงเนี่ยต้องสูงกว่าพี่บิลลี่
อ่า
ซึ่งคุณสูงร้อยแปดนะครับ
เอ่อร้อยแปดสิบหกครับ
ตอนตอนที่แบบ research นะครับ ผมหา ร้อยแปดสิบหก ยากมากครับ <laughs> ใช่ครับ เราก็ต้องแบบว่าเป็น character ที่แบบว่าเป็นเพื่อนกับเขาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าแล้วก็พออยู่กับข้าวเจ้าจะมีเคมีกัน ซึ่งก็น่ารักมาก พอแบบมาอยู่รวมกันแล้วทั้ง สาม คู่เองนะครับผมจริงๆมีความน่ารักแต่เราไม่ได้มีแค่ สาม คู่นะ จริงๆเรามีมากกว่านี้อีกนะครับ แต่อยากให้ทุกคนติดตามกันในซีรีส์ครับ
แอบหลงรัก
เหมือนสนิทกันมากขึ้นแล้วมันทำให้การทำงานการ acting ของน้องๆเนี่ย เราสบายใจไหมคะเซ้นในการทำงาน
สบายใจขึ้นครับ เพราะว่าพอน้องๆเหมือนกับแบบว่าเหมือนเหมือนแบบสนุกด้วยกันแล้วอะจริงๆเราเราสบายใจในเรื่องว่าเออน้องน่าจะกล้าเล่นกันเพราะว่าเริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนที่เวิร์กช็อปแล้วแหละเราเห็นว่าแบบเฮ้ยเขากล้าเล่นกันนะครับเขาเริ่มแกล้งกันเริ่มแบบว่าเออเริ่มเปลี่ยนจากใช้มือไปเออโอเคอย่าเลย
อย่าเรียกว่าแกล้งครับเริ่มเผาเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
เริ่มเผาแล้ว
แรกๆเราแกล้งด้วยคำพูดนะครับ เราเริ่มใช้มือแกล้งกันแล้วนะครับผมเริ่มแบบแอบเอาของไปซ่อนเริ่มอะไรกันอืมนะฮะก็โอเคสบายใจเรื่องนี้นะครับ สนุกแน่นอน เพราะขนาดแกล้งกันสนุกกันขนาดนี้ แสดงละครกันต้องสนุกแน่นอนนะฮะ
ตัวน้องๆแต่ละคู่เป็นยังไงบ้างพอมาสนิทกันการแสดงกันอะไร
ใช่
โปรขึ้นไหม
ตั้งตั้งแต่สนิทกับพี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้เลยฮะว่าพี่บิลลี่นี่โดนแกล้งง่ายมากเลยครับคุณลุงเวลาคือจริงๆวันก่อนเนี่ยฮะมันมีเหตุการณ์ตอนที่เราเจอกันแล้วคุณลุงเนี่ยเพิ่งเสร็จจากกลับกลับมาจากทำงานฮะแล้วทีเนี้ยพี่น้ำกับพี่อบแกนั่งเถียงกันอยู่
ครับ
และทีเนี้ยลุงแกเหนื่อยๆนั่งอยู่อีกที่เรียกลุงให้มานั่งตรงกลางเพื่อมาฟังเขาเถียงลุงก็มานั่งแล้วก็ฟังเขาเถียงกันไปเลยฮะก็คือลุงโดนแกล้ง
นี่คือเมื่อก่อนจะเรียกผมว่าพี่บิลลี่พี่บิลลี่เดินผ่านก็จะพี่บิลลี่ตอนนี้เดินผ่านผมเอ้ย คืออะไรเซ้งเซ้งคืออะไร
แต่ลุงชอบตี
ใช่
ใช่
ใช่นี่แหละฮะซึ่งซึ่งสิ่งพวกนี้ผมว่ามันจะช่วยเสริมเรื่องแบบการแสดงให้เราได้สนิทมากขึ้นแล้วทำให้เรากล้าเล่นกล้าที่จะแบบลองอะไร
เพราะว่า มากกว่าเดิม
มากขึ้นใช่
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าพอเราเข้าซีนต้องบอกเลยว่าผมกับพี่เขาคือรู้สึกว่าไม่ได้เกรงกันเหมือนแบบวันแรกที่เรามาเจอแล้วได้ลองนะฮะเพราะว่า
ใช่ใช่
แค่มองตาและแค่ปรับลมหายใจให้เข้าก็สามารถแบบเล่นแล้วต่อได้เลยเหมือนที่
หายใจยังไงหายใจยังไง
อ๋อใช่มันมีเรื่องหายใจ
โอเคโอเค
หายใจลึกมาแล้ว
ฮะ
อันนี้ไม่ได้สอนนะหายใจแบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้สอนโอเค
น้อง
คู่นี้ตอนแรกเบ็คกี้จะแบบไม่ค่อยคุยกับใครเลยเนาะ
ใช่
แบบน้องจะเขินเพราะว่าน้องเล็กสุดแล้วก็น้องห่างกับพี่ฟรีนประมาณ ห้าปี
ห้าปี
แล้วคือนะตอนนี้ก็เราต้องในในบทอะค่ะต้องมาเล่นเป็นเพื่อนกันที่สนิทกันจริง ๆ ก็เลยแบบว่าพอหลังจากเวิร์กช็อปทำอะไรเออแบบก็ทำให้เราแบบสนิทกันมากๆแล้วในเรื่องก็จะง่ายมากๆที่แบบว่า ตอนแรกคือจะพี่ฟรีนคะอะไรแบบเนี้ยแบบน้องก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นเลย ตอนแรกเนาะแบบ
ใช่
เพราะว่ามีความเป็น
ใช่เป็นเออเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยแต่ว่าคือในบทอะต้องเล่นเป็นเพื่อนกัน ก็เลยตอนนี้ก็โฟเลย
อยากรู้ว่าตอนนี้ตอนนี้
เรียกอะไร
เรียกอะไร เรียกเรียกพี่อยู่ไหม
เรียกตอนนี้
โอเค
ฟรีนฟรีนฟรีน
พี่เหรอ
ใช่
ฟรีนเหรอ
เธอเธอเธอทำอะไรเออเธออะไรประมาณนี้
เธอโอเค
ก็เหมือนแบบว่าอยากให้น้องแบบกล้าเล่นมากขึ้นนะก็เลยแบบว่าโอเคน้องเล่นเลยนะน้องไม่ต้องถือว่าแบบว่าเออถ้าไม่งั้นในบทจะแบบว่ามันจะดูออกว่าเออเป็นพี่น้องนะ
อ๋อ
มันจะไม่ไม่เหมือนเป็นเพื่อนกันจริง
ใช่คือตั้งใจทำให้ character มันในนี่แหละ มันดูรู้สึกว่าเออมันสนิทกันมากขึ้นเป็นเพื่อนกันมากขึ้น แบบว่าระดับเดียวกันมากขึ้น
ๆ เพราะว่าในแก๊งคือสนิทกันทุกคนใช่สนิทกันมากๆประมาณนั้น
ใช่ ถามว่าเขาอยากสนิทกับคุณไหม
เยอะ
อ๋อ
เอาลุงลุง
เอาเหรอเดียวกันผมเหรออ๋อ
พูดดีๆนะพี่เหนือ
อ่า
สนิทสิครับพวกเราเป็นแก๊งวิศวะที่ เป็นดาวเด่นของมหาวิทยาลัย เซนต์สตีเฟนของเรานี่เอง
อ่าโอเคฮะ
เก่ง
โอเคคือถูกใช่ไหมถูกไหม
ไปที่น้องสาวผมกันดีกว่าโอเค
เอ่อ เดี๋ยวนะ ของหนูก็อย่างที่พี่ฟิล์มพูดก็ตอนแรกก็จะมีความแบบอ่าเป็นรุ่นพี่จะแบบไม่ค่อยกล้าเล่น แต่พอมาสักพักก็เริ่มสนิท เริ่มเล่น เริ่มเริ่มกล้าคุย แล้วก็มันก็เป็นธรรมชาติขึ้นค่ะ
ใช่ใช่เป็นธรรมชาติเลยเป็นเป็นเหมือนเราเป็นเพื่อนกันจริง ๆ ในในเรื่องเลย
โอเค
ดีดีดีครับ
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ มันมีแบบว่าความแตกต่างหรือมีจุดขายยังไงบ้าง
ครับจริงๆผมผมอยากนำเสนอในเรื่องที่สิ่งที่เราสร้างสรรค์เราอยากจะสร้างสรรค์ในเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่เราแอบแอบรักใครสักคนเพราะเรารู้สึกว่าในช่วงชีวิตของของหลายๆคนนะครับเราจะมีในช่วงที่แบบเราแอบรักใครสักคนหนึ่งซึ่งในในซีรีส์แอบรักเนี่ยครับเราก็ใส่กิมมิคของการที่เราแอบรักไปหลายรูปแบบมากอย่างแบบว่าอาจจะเป็นแบบแอบรักแบบ เราแอบรักใครสักคนหนึ่งแต่เราแอบรักเขานะ เรารักเขาแต่ต้องการเห็นเขามีความสุขแล้วเราไม่ต้องแบบได้เขาครอบครองก็ได้ หรือว่าเรารักใครสักคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็รักเขาเขารักเรานะ แต่เรารู้สึกเราดีไม่พอที่จะเป็นคนของเขา หรือการที่แบบเราแอบรักเพื่อนสนิทของเรา เราแอบรักพี่เราแอบรักน้องมันเป็น moment ความรักที่แบบว่าหลากหลายรูปแบบนะครับเราอยากให้ทุกคนแบบว่าผมเชื่อว่าเราเรามันจะต้องตรงกับของใครสักคนหนึ่งบ้างแหละในในส่วนของแบบการแอบรักใครสักคนหนึ่งแล้วผมก็เชื่อว่าเมื่อเราได้แอบรักแล้วเราได้ recall memory เรื่องราวเก่าๆที่เราเคยรักใครสักคนหนึ่งมันมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบเอ้ยเราเรามีความสุขอะเออเราอยากจะคิดถึงเรื่องนั้น เราอยากจะแบบว่าอยู่กับมันไปนานๆอะไรเงี้ยครับเลยทำให้ทุกคนเนี่ยรักในทุกๆตัวละครครับ
อันนี้คือเรามีแผนจะ on air เมื่อไหร่เอ่ย
เราน่าจะได้ดูกันคร่าวๆนะครับผมเร็วๆนี้น่าจะประมาณต้นปีได้นะครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีแผนว่าแบบจะไม่ได้ฉายแค่ประเทศไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เราอาจจะฉายกันหลากหลายประเทศเลยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราติดตามกันเดี๋ยวจะประกาศกันมาอีกทีว่าในแต่ละประเทศเราจะ on กันที่ไหนบ้างอะไรกันยังไงบ้างครับผมแต่ว่าแน่นอนในไทยช่อง สาม เอช ดี นะครับ ใช่หรือว่า rerun ที่เอ่อช่อง
YouTube
YouTube โฟร์ เค เอช ดี เหมือนกันใช่
งั้นให้ฝากน้องน้องๆฝากแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้
ได้ครับอ่ะน้องๆดีกว่า
น้องๆอ่ะครับเดี๋ยวน้องบิลลี่นะครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้ฝากฝากซีรีส์นะ เดี๋ยวอันนี้ให้ฝากช่องทางแล้วกัน
อ่า
โอเคอ่า
ครับผม
เดี๋ยวผมว่าฝากใจ
เอ้ย
เอาเลยเหรอ
เอาดอยเอาดอย วันนี้ไม่ได้มาเป็นคู่มาเป็นขี้ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว
เอาเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมก็สำหรับ พวกเรานะครับอยากจะฝาก ซีรีส์แอบหลงรักนะครับผมซึ่งเป็น ซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ เพราะพวกเราเวิร์กช็อปแล้วก็ เอ่อเก็บรวบรวมรายละเอียดต่างๆ ในมุมมองการแอบรักที่ทุกคนจะต้อง เคยมีประสบการณ์บ้างแหละในครั้งหนึ่งแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าเอ้ยคู่นี้มันเป็นการแอบรักที่แบบ เราเคยได้พบเจอนะ หรือว่าเคยได้สัมผัสผมอยากให้ทุกคนได้ ได้เรียกว่าได้ร่วมเดินทางไปกับตัวละครในการที่จะแอบหลงรักใครสักคนหนึ่งครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ่า
ครับผมอย่างที่พี่บิลลี่บอกเลยครับว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามนะฮะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้พวกเราทุ่มเทกันมากจริงๆแล้วก็พยายามกันแบบสุดๆเลยครับผมแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยมีครบทุกอารมณ์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเศร้าเสียใจหรือมีความสุขหรือว่าสมหวังต่างๆเราบอกได้เลยว่าทุกคู่เนี่ยจะบอกไปในของแต่ละ
ครับ
way ของการแอบรักนะฮะต้องบอกเลยว่าสามารถติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าพรุ่งนี้ยังไงเราจะติดตามไปได้ที่ไหนครับ
พรุ่งนี้
ก็ติดตามได้ที่ช่องสามนะคะกดสามสิบสามนะคะ
อ่า
แล้วก็
ใช่
rerun ที่ทางไหนคะบิกกี้
YouTube ค่ะ
โฟร์ เค เลยค่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่
มีระบบโฟร์
ผม
เค นะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งเราใช้เป็นกล้องระบบแบบ แปด เค เลยครับใช่หลายหลายซีนคือเราถ่ายเป็น
อืม
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ทำให้เราแบบสามารถแบบจุใจกับความสุขนี้ไปได้ตลอดเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วเมื่อกี้จริงๆ เมื่อกี้เราไม่ใช่แค่ช่องสามนะครับ ในช่วงที่แบบเราสดๆกันเนี่ย หลายๆคนรู้สึกว่า เอ้ย เราแบบวันนี้สัญญาณโทรศัพท์ เอ้ย สัญญาณทีวีไม่ดีเลยแต่เรามีอินเทอร์เน็ตทำยังไงดีนะครับเรามีแอปสามพัทนะครับ
อืม อืม
อ่า
อ่า สามารถดูได้เหมือนกัน ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขออนุญาตคำถามนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
พอช่วงที่เราหยุดหายไป มันก็ช่วงเวลาในการทำงานมันหายไป
ครับ
พอตอนนี้ทำให้เรากดดันไหมคะที่จะต้องเพื่อเตรียมงานให้ on air ค่ะ
ไม่กดดันครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อทางทางเอ่อทีมงานนะครับ จริงๆคือผมอะประสบปัญหานี้มาเหมือนกัน ในเรื่องที่แล้วที่ผมมีโอกาสได้ไปแสดง ผมก็เลยแบบบวก plus เวลาในการที่ถ้ามันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอีก เราจะแก้ไขปัญหาครับ เราก็เลยบวกเวลาไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังยังไม่กระทบถึงเวลาที่เราบวกกัน ฉะนั้นตอนนี้ครับทำงานสบายๆครับไปเรื่อยๆครับ ใช่ แต่ว่าเราก็วางแผนนะครับว่าถ้าถ้าเกิดขึ้นอีกจะทำยังไง เกินกว่าเดือนที่เรากำหนดว่าจะทำยังไง ตอนนี้เราก็มีกำหนดการถ่ายที่แบบว่ารัดกุมขึ้นครับ เราถ่ายกันแบบว่ารวดเร็วขึ้น หรือว่าในในส่วนของแบบว่าการถ่ายที่ให้แบบว่าจำนวนวันที่ติดกันขึ้น แต่ไม่ทำให้นักแสดงหนักจนเกินไป ในการวางแผนนักแสดงพักด้วยนักแสดงแบบในการทำให้แบบถ่ายติดกันได้หลาย ๆ วันอะไรเงี้ยครับ ใช่ทำให้เราแบบโฟลว์งานได้มากที่สุดประมาณนั้นครับ
โอ้ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ขอบคุณคร
บ
บ
ับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แป๊บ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 
ไปทั้งชุด
เป็นก่อนเนาะเกิดก่อนเนาะ
<laughs> ติดอยู่ในกระเป๋า
ทั้งชุด
โอเค
เราเราเราโบกไม้โบกมือกันได้นะฮะทุกคนเอาเอาหนึ่งนะ เย้ เรามีกันอยู่ท่าเดียวนะ
เย้ อะไรไม่ได้เลยตื่นเต้นมาก
เย้ แล้วก็เราก็เราไปเย้
ใหญ่ก็ไม่ใหญ่แล้ว
ก็สุดท้ายก็สุดท้ายก็สุดท้าย